ช่องเสียงจากชายแดนก็ขอลงด้วยนะครับผม นะครับ ต้นประดู่ยักษ์นะครับ ต้นเดียวกันแต่คนละมุมกล้องนะครับ ก็ทำเป็นคนละคลิปนะครับผม นี่ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ 3 คนโอบได้นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ดูครับ ไม่ได้ซูมนะครับเพื่อนๆ ดูเลย ก็มีน้อยแล้วนะครับ ทุกวันนี้ต้นประดู่ มันเป็นไม้ที่โตยากนะครับ เนื้อไม้สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ทน แข็งนะครับ เนื้อแน่นเนื้อแก่งนะครับ สีลายไม้ก็สวยนะครับ ดูข้างบนนะครับ มาในช่องเสียงจากชายแดนแล้วครับ วันนี้ ของช่องคนริมโขง Channel ก็ลงเหมือนกันนะครับ แบ่งๆกันไปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม